กลุ่มคอนเน็กชั่นดีสมุทรปราการและกลุ่มบางปูยั่งยืนดึงยอดทีมจากแดนอาทิตย์อุทัยคาวาซากิ ฟรอนตาเล่จัดกิจกรรม Children Football Day with Kawasaki Frontale 2024 สำหรับเยาวชนไทยอายุไม่เกิน 10 ปีจำนวน 60 คนณอาคารศูนย์กีฬาในร่ม SEA COMPLEX SPORT CENTER เทศบาลตำบลบางปู วันที่ 7 กรกฎาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา กลุ่มคอนเน็กชั่นดีสมุทรปราการและกลุ่มบางปูยั่งยืนโดยนายพีรพัฒน์ ฐานิตประธานกลุ่มคอนเน็กชั่นดีสมุทรปราการนายกสมาคมนักข่าวส่วนภูมิภาคประธานสโมสรสมุทรปราการ FC พร้อมทนายโอตจัดให้นายอนุพันธ์ เดชวรสุทธิประธานฝ่ายพัฒนาธุรกิจและสังคม BNE Connection ดร.ศิริภัสสร ปิยนันทวารินทร์ประธานมูลนิธิคนดีสมุทรปราการ ประธานสวปอมส SML รุ่น 2 นายเอกสิทธิ์คุณานันทกุลประธานสภาองค์กรนายจ้างแห่งประเทศไทย ECOT นายโอลานกิจเลิศไพโรจน์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงและนายธีรพลชุนเจริญนายกเทศมนตรีเทศบาลบางปูจับมือสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่สโมสรที่ประสบความสำเร็จกับการคว้าแชมป์เจลีก มากที่สุดในรอบ 10 ปีหลังสุดโดยฟาดโทรฟี่อันทรงเกียรติไปถึง 4 สมัยพ่วงด้วยเอ็มเพอเรอร์คัพและเจลีกอย่างละ1หนนำโดยโทรุโอนิกิกุนซือใหญ่แห่งทีมสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่จัดกิจกรรม Children Football Day with Kawasaki Frontale 2024 คลินิกฟุตบอลสำหรับเยาวชนไทยอายุไม่เกิน 10 ปีจำนวน 60 คนที่ผ่านการคัดเลือกจากโครงการฟุตบอล 3x3 ปราการซุปเปอร์คัพ 2024 ระหว่างวันที่ 6 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมาณ อาคารศูนย์กีฬาในร่ม SEA COMPLEX SPORT CENTER เทศบาลตำบลบางปู อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีทีมงานสตาฟโค้ชและผู้ฝึกสอนจากสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่มาช่วยสอนและแนะนำเทคนิคต่างๆด้านกีฬาฟุตบอล ให้กับเยาวชนไทยภายใต้สโลแกนฟุตบอลเพื่อมวลชนเริ่มต้นที่สมุทรปราการถือเป็นกิจกรรมส่งเสริมด้านกีฬาเพื่อสังคมเน้นสร้างแรงบันดาลใจและส่งเสริมเยาวชนไทยให้มีสุขภาพพลานามัยที่ดีพร้อมเพิ่มทักษะ ความสามารถทางด้านกีฬาฟุตบอลไปสู่ระดับมืออาชีพและระดับโลกต่อไป นายธีรพลชุนเจริญนายกเทศมนตรีตำบลบางปูเผยว่าหวังว่ากิจกรรมดังกล่าวที่จัดขึ้นหวังว่าเด็กๆจะได้ประสบการณ์ตรงจากทีมงานสโมสรคาวาซากิ ฟรอนตาเล่และจะมีแรงบันดาลใจเป็นนักฟุตบอลที่ผ่านการซ้อมแบบมืออาชีพติดทีมชาติต่อไปด้านเจ้าหน้าที่ทีมสโมสรฟุตบอลคาวาซากิฟรอนตาเล่เผยว่าเด็กไทยมีฝีเท้าที่ดี ไม่แน่เด็กกลุ่มนี้อาจจะติดทีมชาติไทยและอาจจะได้ร่วมทีมกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ก็เป็นได้
ครับนะครับวันนี้เทศบาลบางปูเป็นส่วนหนึ่งของคลินิกกีฬานะครับ Kawasaki Frontale ซึ่งกลุ่มภาคเอกชนนะครับกลุ่ม Connection D กลุ่มผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยร่วมกันนะครับที่จะทำส่งเสริมเรื่องของกีฬาในจังหวัดสมุทรปราการนะครับแล้ววันนี้เราเองจะเห็นได้ว่าเรามีผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆต่างๆนอกจากแฟนคลับของฟรอนตาเล่แล้วเนี่ยก็ยังมีเด็กเยาวชนในพื้นที่ อีกมากมายนะครับวันนี้เรามีคลินิกกีฬาอยู่2วันนะครับแล้ววันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จได้รับการตอบรับจากผู้ปกครองจากน้องๆเยาวชนได้ทักษะต่างๆมากมายสำหรับฟรอนตาเล่ที่เป็นลีกสำคัญของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เทศบาลเองศูนย์แห่งนี้เนี่ยเราก็จะส่งเสริมสนับสนุนเรื่องของการกีฬาให้กับเยาวชนห่างไกลจากยาเสพติดมาร่วมกัน มาทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้อย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ
はい、そうですね、Kawasaki Frontale は、チャナティップ選手が活躍していました。
ใช่ค่ะทางทุกคนนะอย่างที่ทุกคนทราบดีว่าทางเจธนาทิพย์นะคะเขาก็เคยเป็นหนึ่งใน นักเตะ ชื่อดังของทีม Kawasaki Frontale ค่ะ
で、今日のサッカー教室でも、技術が高い子、テクニックがある子、上手な子がたくさんいたと思います。
ค่ะซึ่งวันนี้นะคะจากที่เขาได้ดูเด็กๆทั้งหมดแล้วเนี่ยก็คือมีเด็กที่มีแววดีแล้วก็ดูอนาคตไปได้ไกลอยู่หลายท่านเลย
そういった子どもたちが将来、タイのクラブ、もしくはタイ代表、Kawasaki Frontale に入ってくれることを願っています。